มีคนเดินทางกลับมาเขาว่าเขาเห็นกับตาโลกที่แสนมืดมัว ใครคิดจะทำตามความฝันความจริงยังเป็นอย่างนั้นต้องผิดหวังชัวร์ ออกเดินทางเดินทางที่เขาลูกลาย วางใจ กลัวมันจะทำร้ายฉัน จากความจริงสัตว์ประหลาดที่ให้เขากลัวกัน มันไม่ น่ากลัว ขอ แค่ทำตามหัวใจแหว่งดาวไปไม่มีกลับหลังหัน ขอ แค่เธอไม่กลัวมันสัตว์ตัวนั้นก็แค่ความกลัวของ เธอรู้ไหมเคล็ดลับของฉันคืออะไรโปรดอย่าเชื่อในนิทานปรัมปรา ฉันก็ได้เดินทางกลับบ้านเพื่อลบล้างตำนานที่ชาวบ้านเล่ากัน สุดท้ายที่คอยทำลายความฝันฉันรู้วิธีกลับมัน ลองดูสักครั้ง ออกเดินทาง รวบรวมความกล้าครั้งใหญ่ ได้ยินไหม ทุกคนกำลังไปที่นั้น ความจริงสัตว์ประหลาดที่ทุกท่านคู่กัน มันไม่ น่ากลัว ขอ แค่ทำตามหัวใจแหว่งดาวไปไม่มีกลับหลังหัน ขอ แค่เธอไม่กลัวมันสัตว์ตัวนั้นก็แค่ความกลัว ขอ แค่ทำตามหัวใจแหว่งดาวไปไม่มีกลับหลังหัน ขอ แค่เธอไม่กลัวมันสัตว์ตัวนั้นก็แค่ความกลัวของเธอ รู้ไหมเคล็ดลับของฉันคืออะไรโปรดอย่าเชื่อในนิทานปรัมปรา
ไงบ้างคะวันนี้
อือหือ
เป็นการมาเจอแฟนๆครั้งแรกเลย
คิดถึงครับบอกคำเดียวเลยว่าคิดถึง คิดถึงมากๆเพราะว่าแบบเราไม่ได้เจอกันตั้งแต่โควิดระบาดหนักๆเนาะ
ใช่
จนถึงงานเนี้ยเป็นงานแรกที่เพิ่งเพิ่งเพิ่งเจอปกติก็ออนไลน์ตลอดนะครับก็เห็นแต่กล้องเห็นแต่จอกับทีมงานแล้วก็
ใช่ ใช่
ไม่ได้เห็นแฟนคลับเลยอะเห็น
ใช่
เห็นบ้างในซูมอะ
ใช่ครั้งล่าสุดก็ที่เราเจอกันในซูมอะไรอย่างนี้เรานัดแฟนเจอแฟนคลับกันในซูมซึ่งเราไม่ได้เจอตัวจริงกันมาประมาณสองสามเดือนแล้วอะ
แต่ว่าในซูมอะนะ อือฮึ ใช่
และการที่ได้มาเจอทุกคนอีกครั้งมันรู้สึกว่า เติมเต็มพวกเรามากชอบมากๆขอบคุณมากๆเลยครับ
ใช่ ขอบคุณมากๆครับแล้ววันนี้ก็สำหรับเรื่องโชว์ก็มีตื่นเต้นนิดหน่อยครับเพราะว่า
ตื่นเต้นมาก
เนื่องจากเราทิ้งไปนานเนอะไม่ได้ทิ้งหรอกแต่ว่าคือมันโควิดมันจัดอะไรไม่ได้
ใช่
ก็เราไม่ได้ทำอะไรไปนานก็ตื่นโอตื่นเต้นนะครับแล้วก็เห็นพี่ไต่ตื่นเต้นด้วยยังไงมันเป็นยังไงฮะอาการ
ใช่ ตื่นเต้น ไหนไหน อ่ะโอโอเห็นภาพภาพปากพี่เป็นยังไงไหนลองเล่าดิ
ก็ เขาจะมีตอนสัมภาษณ์หลังเต้นหลังเอ่อแสดงเสร็จนะครับก็ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าเหนื่อยหรือว่าหรือว่าตื่นเต้นก็เขาเป็นอย่างเงี้ย
จริงเหรอขนาดนั้นเลยเหรอไม่เห็นเลย
เออแล้วก็พูดไปด้วยแบบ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 
คือ
อืม
คือจะเล่าตอนที่เป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนสัมภาษณ์
อืมเป็นยังไง
เขาอะจะเกริ่นใช่ไหมเราอะรู้อยู่แล้วว่าเออมีสัมภาษณ์แหละ แล้ว เราก็รู้ด้วยว่า แบบเขาก็จะส่งมาให้เราโอโอจะให้ไต่ตอบก่อนซึ่งแต่ดันลืมพอดีว่าเฮ้ยเราต้องตอบก่อนนี่หว่า
อ่า
เฮ้ยพี่ครับเออโอ้โหไม่ทันก็คือตื่นเต้นคิดไม่ทัน ยากยาก
แต่ก็ผ่านมาแล้วครับผ่านไปด้วยดีไอ้ส่วนส่วนส่วนสัมภาษณ์ก็ส่วนสัมภาษณ์นะส่วนการแสดงเนี่ย สำหรับโอแล้วโอว่าพี่ต่ายทำได้ดีมากครับ
จริงเหรอ
จริงๆอันนี้พูดจริงเลย
อ่ะงั้นพวกเราเต็มร้อยให้เท่าไหร่
อืม แปดสิบแปด
เฮ้ย เต็มร้อยดิ <laughs> ทำไมไม่เต็มร้อยอ่ะขาดไปไหนอ่ะหายไปไหน
อ่า เพราะว่าเรามีอาการตื่นเต้นไงตัดไปหน่อยนึงเพราะแต่ว่า
อ๋อเราตื่นเต้น ถ้าเราให้เต็มมันไม่ได้
ทุกอย่างถือว่ายัง perfect
ถือว่ายังผ่านเกณฑ์เพราะฉะนั้นสุดยอด
ใช่ครับ
แต่ว่าความคิดถึงแฟนๆเนี่ยเกินร้อยอยู่แล้ว
อ่านี่เกินร้อยแน่นอนครับความคิดถึงแฟน
เกินไปนู่นเกินมาก
happy มากเมื่อกี้แบบว่ามีรวมพลกันนิดๆหน่อยๆนะครับก็แบบว่าได้คุยได้ถามทุกเอ้ยถามสารทุกข์สุขดิบกันอ่า
ๆใช่ นี่สุดยอด
อืม แล้วช่วงที่ปิดโควิดไปสองคนไปแอบทำอะไรกันมาบ้างเอ่ย
แอบทำอะไรกันนะเราอะ
อืม
แอบซุ่มเรียนแล้วกันนะครับช่วงนี้ก็เรียนมหาลัยเนาะกำลังนะ
เขาหนีเขาหนีไปเชียงใหม่
อ่าใช่ครับไปเชียงใหม่มาคือไปพักผ่อนนะแล้วก็เอาวิวมาฝากเขาตลอดแหละ
<laughs> หนีไปเที่ยวพักผ่อน อืมเขาชอบบอกว่าอากาศที่นู่นดี
ใช่ไว้
อยากอยู่ที่นู่นจังอะไรอย่างนี้
ใช่เดี๋ยวจะพาไปฮะ
เอออยากอยากไปเจอเหมือนกันอยู่ที่นี่คือเมืองหลวงควันและฝุ่นมากมายเนี่ย
อ่าเป็นตึกตึกไงมันเป็นตึกตึกใช่ครับทุกคนก็ระวังตัวกันด้วยนะครับเป็นห่วงนะ
เออ
อืมพี่ไต่ทำอะไรเอ่ย
ที่แต่ละคะช่วงโควิด
อืมโปรเจกต์ครับผมช่วงนี้
อ่า เขาใกล้จบแล้ว
ช่วงนี้ ปีสี่ทำโปรเจกต์อย่างหนักหน่วง
ก็ยังเรียนออนไลน์กันอยู่
ก็ ใช่ใช่ใช่
ออนไลน์อยู่ครับใช่
เรียนออนไลน์แล้วก็ เหนื่อยมากๆเพราะว่าเรียนออนไลน์คือไม่รู้บอกได้ไหมแต่เรียนเรียนไม่รู้เรื่อง
ทำไมครับ
<laughs> มันยากมากมันยากมันยากอ่ะมัน
มันเรียนยากมันเรียนยาก สิ่งเร้ามันเยอะครับ
มันมันเรียนยากแต่แต่แต่ก็ต้องเรียน
อ่าใช่ต้องเรียนนะ
มันยากไม่ใช่ครูสอนยากแต่ว่าเราเนี่ยแหละ
อ๋อเป็นที่เราเป็นที่เราใช่ใช่เป็นที่เรา
มีทริคยังไงบ้างกับการเรียนออนไลน์ลองแนะนำแฟนคลับที่เขาเรียนออนไลน์เหมือนเรา
โอ้โห
เอ่อ
ถามทุกคน
ก็
คนนี้เลย
แคปแคปรูปไว้ครับตอนที่เรียนแล้วก็เปิดเปิดเปิดเป็น
สุดยอดเฮ้ยนี่เคล็ดลับ
background ข้างหลัง
เฮ้ย
คือจะเห็นเลยว่าอาจารย์ก็จะเห็นว่าเราเป็น
เรียนตลอดเวลาใช่ไหมเรียนตลอดเวลา
เรียนเรียนอยู่แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นแค่รูปนะฮะไม่ใช่ก็ตั้งใจเรียนครับคือโอรู้สึกว่าถ้าเกิดเราชอบหรือว่ารู้สึกดีกับอะไรเงี้ยเราจะ happy ที่ทำมันเพราะฉะนั้นก็
เป็น อืม อืม
happy ไปกับมันครับเราจะเรียนได้สนุก
ใช่
อืมแล้วนอกจากเรียนออนไลน์กับส่งรูปให้ดูแล้วเนี่ยได้เจอกันบ้างไหมคะสอง
<laughs> ส่งรูปให้ดูเอ่อได้ได้อืมเพิ่งได้เจอกันเลยครับแล้ว
เพิ่งได้เจอกันเลย ล่าสุด ใช่เพิ่งเจอกัน
อ่า
เพิ่งไปกินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันมา
อืม
อ่า
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่ะแล้วมีการฝึก skill อะไรกันบ้างนอกจากเรื่องเรียนไหมคะ
มีงานอดิเรกอะไรงอกขึ้น
ฝึก
อ่
มาบ้างไหม
skill เหรอฮะโอ้โห
า ส่วนของโอแล้วกันของโอโอก็ที่บอกว่าไปเชียงใหม่มาก็ก็แต่งเพลงกลับมาเพลงหนึ่งครับเรา
นี่ซุ่ม ซุ่มแต่งเพลง
จริงๆเราไม่ได้ไปเที่ยวอย่างเดียวเราไปหา inspiration ด้วยครับไปหาแรงบันดาลใจ
นี่ เพราะฉะนั้น
ได้ฟังเมื่อไหร่คะ
เออ
ฮะโอ
ได้ฟังเมื่อไหร่ได้ฟังเมื่อไหร่
เดี๋ยวต้องทำดนตรีฮะของงี้มันต้องค่อยๆไปฮะเร่งไม่ได้
แสดงว่าเพลงจะต้องเกี่ยวกับธรรมชาติ
เกี่ยวเกี่ยวกับธรรมชาติ
จริงเหรออืมเดาได้แหละแหม
อ่า
รู้ใจขนาดนี้เป็น
อืม
inspiration ของเราได้ไหมคะ
อ่าก็มีบางเพลงนะที่แต่งถึงเขาแต่แต่ยังไม่ไม่บอกแล้วกันว่าเพลงไหน
ไม่ต้องบอกทางอื่นบอกเขาไป
มีหรือเปล่ามีหรือเปล่า
<laughs> มีมีมีแต่ไม่บอกไม่บอก
พี่ไต่อะคะมีงานอดิเรกอะไรไหมเอ่ย
หรือมีฝึก skill อะไรกันบ้างไหม
ฝึกฝึก skill ครับผมอยากร้องเพลงเขาไงเราฝึกร้องเพลงฝึกร้องเพลงกัน
อ่า
เผื่อเขาส่งส่งเพลงปุ๊บเราร้องได้เลยอะไรอย่างงี้อืม
อ่า
ได้ข่าวเลโอมีงานอดิเรกใหม่ไง
คืออะไร
มะม่วงอบกรอบไง
อ๋อใช่ครับก็เป็นร้านขนมผลไม้ทอดกรอบแบบสูญญากาศ
เฮ้ย สุดยอด
งงอะสิคือยังไง
สุดยอด
คือมันจะทอดแบบไม่ใช่ไม่ใช้น้ำมันนะน้ำมันน้อยมากแล้วก็เก็บไว้ได้นานเนอะตอนนี้ก็เป็นมีมะม่วง
อืม อร่อยอร่อยมาก
แต่ว่าก็ซุ่มซุ่มกำลังจะทำ product อีกตัวหนึ่งออกมา
เอาอีกแล้วเหรอเอ้ย
<laughs> นะครับก็
สายการค้า
เราต้องลองหลายๆทางอะ
สุดยอด
เนาะก็
เจ๋งมาก
ฝากด้วยครับ Sweet Lion
เจ๋งมาก ใช่ฝากด้วยซื้อด้วยอร่อยมาก
ในไอในไอจีพี่ต่ายกินแล้ว
คือจะบอกว่าไต่อะเป็นคน
นี่รีวิวจากนักกินรีวิวจากนักกิน
เป็นคนที่ไม่กินแบบมะม่วงเขาเรียกว่าไม่กินมะม่วงเพราะว่ามันเปรี้ยวแต่พอกินของโออ่ะอืมเปรี้ยวเปรี้ยวเลยเปรี้ยวกว่าของจริงอีก <laughs> ไม่ใช่
ทักไมค์กลับแทบไม่ทันเลยเมื่อกี้
ไม่ใช่ อร่อยมากมันอร่อยมากมันกินได้ทุกทุกเวลาเอางี้มันเหมือนมันเหมือนแบบขนมอบกรอบธรรมดา
ได้ได้
ซึ่งเราไม่รู้เลยว่ามันมาทำมาจากมะม่วง
ได้ฮะ
เรากินได้อร่อยมากๆอยากให้ทุกคนได้รับลองครับผม
อร่อย ถ้าใครชอบแบบ fruity fruity นี่ไม่ควรพลาดครับไปสั่งได้เลยเนาะ
ที่
Sweet Lion นะครับ
นี่ ครับผม
ต้องคิดตังค์แล้วเนี่ย
<laughs>
<laughs>
อ่าแล้วนอกจากนี้เนาะมีการฝึก skill การแสดงอะไรด้วยไหมคะ
อ่า
โหหนักมากอันนี้
โอเรียนเอกกำกับและแสดงอยู่แล้วครับที่มอก็โอจะมีได้ได้เรียนอยู่ตลอดเวลาเนาะเกี่ยวกับเกี่ยวกับการถ่ายทำหรือว่าการแสดงต่างๆนานาโอมีโอโอจะบอกว่าโอฝึกอยู่ตลอดเวลาแล้วกัน
อืมเขาเรียนมาสายนี้ไง
อ่ะแล้วเราอะ ใช่ใช่
โหโหยกดดันเลยแต่เราก็เราฝึกพี่ก็ฝึกเหมือนกันเรียกว่าฝึกพื้นฐานพื้นฐานแล้วกันก็เรียกว่าเปิด sense
เปอร์เซ็นต์
ไอ้อันนี้พูดจริงเปิด sense
อ่า
คือเราพยายามไม่ให้แบบอะไรนะเขาเรียกว่าอาวุธของเราอะเสื่อมเราก็พยายามฝึกอยู่ที่บ้านตลอด
รับมีดรับมีด
ใช่รับมีด
ใช่เป็นเหมือนเครื่องมือของเราเนาะ
แต่คือที่รับมีดเนี่ยแบบไม่คมเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็รับไม่ค่อยออกแต่ก็พยายามรับอยู่นั่นครับผม
ดีไม่หัก
เออ
เนาะเพราะว่าตอนนี้เห็นเอ่อบทเพื่อนบทเพลงของเรากลับมา rerun
ใช่แล
อ่าใช่ค้
กัน
ว
รับกลับมานีลัน
อืมกระแสเป็นไงบ้างคะ
อืมบอกเลยว่า
เป็นไง
ปั่นเทรนอยู่พี่ปั่นเทรน
อ่าบันเทนใช่ใช่ครับ
ในทวิตในทวิตต้องขอบคุณขอบคุณแต่ Official เขาเขาช่วยไต่ปั่นสุดยอดมาก
อืมกลับมาทุกวันอาทิตย์นะครับห้าทุ่ม
ๆเหมือนเดิม เวลาที่คุ้นเคยวันที่คุ้นเคย
ใช่เวลาที่คุ้นเคยเวลาเดิมเป๊ะ
อืม
อ่าแล้วทำให้เราคิดถึงตัวละครแทนออยกันยังไงบ้างไหม
เอ่ออยากจะฝากตัวละคร
คิดถึงเนาะ
พี่แทนนะครับก็ดูแล้วก็คิดถึงช่วงนั้นมากเลยมันเป็นช่วงที่จะบอกว่าพีคที่สุดในชีวิตเราก็ได้นะเพราะว่าแบบว่าจริงๆจริงๆช่วงนั้นเป็นพีคที่สุดในชีวิตโอละ
อยากอยากกลับไป
ใช่ใช่
อยากกลับไปถ่ายอยากอยากมีความรู้สึกแบบนั้นอีกอะ
ใช่การที่แบบว่าเจอแฟนคลับทุกวัน
เราเราติดช่วงนี้เราแบบโควิดไงเราเลยไม่ได้ออกไปถ่ายออกออกกองหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ขนาดเมื่อกี้แบบรวมคนยังเข้าไปใกล้มากไม่ได้เลย
อืม
นะครับ
ช่วงนั้นคือแบบรู้สึกว่ามันมันดีอะเราชอบมาก
ใช่ใช่
ถ้าถ้าคิดถึงบรรยากาศนี้มีโอกาสจะได้เห็นกันอีกไหมคะ
มีแน่นอนครับ
ๆบอกได้ไหมเนี่ย
บอกว่า
ว่าเราจะมีซีรีส์อีกกี่เรื่อง
พูดแล้วเนี่ยไต่พูดแล้ว
โอ้โห พูดมาขนาดนี้แล้วอ่ะ
พูดขนาดนี้แล้วอะ
เออครับผมปีหน้าครับ
อ่า
อืม
เรามี
รอดูรอดูรอดูดีกว่าไม่ spoil
เอ้ยรอฟังตั้งนาน
มากกว่า มากกว่าสอง
อ่ามากกว่าสอง
เอ้ ย อะไรมากกว่าสองเฉพาะซีรีส์
ไม่บอก <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
มีงานเพลงด้วยไหมคะ
รวมรวมรวม
อืมงานเพลง
โอ้
โอ้โห
อันนี้เลยอะเอาง่ายๆที่สุดคืองานงานที่จะใกล้ใกล้ถึงเราที่สุดก็คืองานเพลงนี่แหละ
คือ
อ่า
ทุกคนจะได้ฟังใน YouTube แน่นอนครับ
อืมใช่ครับใช่ใช่ใช่
เป็นแบบไหนคะเพลงใหม่เพลง cover
อุ้ยบอกไปก็รู้สิอย่างเงี้ย
นั่นน่ะสิ
อ่าโอเคโอเค
อ่ะถึงไหนแล้วเนี่ย
อ่ะปีหน้าปีหน้างานเพลงปีหน้า
ถึงไหนเนี่ยถึงไหนเนี่ย
อ่าปีหน้าเรามีอะไรบ้าง
โอเค
อืม
ปีหน้ามีซีรีส์เรื่องใหม่แน่นอนครับผม
อ่าใช่ครับ
แล้วก็ล่าสุดคิดว่าน่าจะเดือนหน้านะ
อ่า
ได้ทุกคนจะได้ฟังเพลง
อ่า
ผ่าน YouTube Channel โอไตแน่นอนครับ
อืมเป็นเพลง cover นะครับไม่บอกว่าจำนวนเท่าไหร่อาจจะ
อ่า
หนึ่งหรือ
เผื่อมันเพิ่มไงเราเราเราไม่ได้เผื่อเผื่อเราพูดไปจำนวนนี้แล้วเดี๋ยวไม่มาเพิ่มเราเสียใจ
อ่าแล้วแต่
อ่ะแล้วไหนรายการแมนแคนดูด้วย
เสียใจ
ใช่ครับ
รวมกันหมดเลยครับ ทุกคนจะได้เห็นแน่นอน
<laughs> รวมมัด
คือเราอัดอั้น
เราเรามัดมันรวมกันได้ไหม
คือเราอัดอั้นมาจากโควิดมากๆ คือจะบอกว่าเพลง
ใช่ใช่ครับ
cover ที่เราถ่ายก็คือก่อนโควิด
ใช่ใช่
แล้วเราแบบไม่ได้ถ่ายเลยเสียใจมาก
เพราะว่าติด เพราะว่ามันโควิดมันระบาดเนอะครับเราก็ต้องหยุดไป
ๆ ใช่ ก็คือ
แต่ว่าก็หาเวลาไว้ตลอดในช่วงเนี้ยได้ละ
คือ โหอัดแน่นบอกเลยว่าอัดแน่นแน่นอนครับผม
อืม
หลังจากนี้
ครับผม
อ่าเป็นว่าปีหน้าเจอกันจนเบื่อแน่นอน
รัวๆ ใช่ครับจะได้เห็นกลับเห็นกลับมาเห็นหน้าพวกเราบ่อยๆ
เบื่อ ใช่
นะครับคิดถึงกันไหม
ถาม ถามถึงช่วงวันเกิดของเราสองคนปีนี้ติดเป็นช่วงโควิดที่ไม่ได้เจอใครเลยเนาะ
อ่าใช่ครับ
อ่าแล้วก็แฟนๆเขาทำอะไรยังไงมีกิจกรรมอะไรที่ทำให้เราได้ร่วมทำกับแฟนคลับในช่วงวันเกิดบ้าง
อ่าย้อนย้อนไปถึงโปรเจกต์วันเกิดของเรา
โอ้วันเกิด
อ๋อ
ใช่
ถ้าวันเกิดวันเกิดโอเนอะวันที่สามสิงหาก็ความประทับใจคือเอ่อพี่ก้ากับพี่ไต่เขาก็มาบ้านครับอ่ามาช่วย
เล่าถึงความประทับใจนิดนึง ไหนบอกไม่ได้เจอกันเลยไงโกหกนะเลโอ
โป๊ะละโป๊ะละหลุดโป๊ะละหนึ่งละ
มาไม่มันก็
สิงหามันยังโควิดมันยังไอ้นี่ไง
นิดๆหน่อย
จริงๆ สิงหากันยาตุลาพฤศจิกนี่สามเดือนพอดี
ๆนั่นแหละครับ <laughs> เขาก็มาบ้านนั่นแหละมาช่วยเปิดของขวัญนะเพราะว่ามีแฟนๆคลับเนี่ยส่งของขวัญมาเยอะมากแล้วก็เลยมาช่วยเปิดกันเนาะแล้วก็ไลฟ์ครับเราไลฟ์ผ่านทาง ไอ จี เนาะเปิดของขวัญกันใช่ครับแล้วก็ชอบของขวัญเขามากของขวัญพี่กาด้วยของขวัญทุกคนเลยชอบมากๆครับ
อ่าใช่ใช่ใช่ ก็ ชอบมากๆเหมือนกันทุกคนคือตอนแรกที่เราจัดตอนแรกเราไม่รู้เลยว่ามันจะมีโควิดระบาดไง
อ่า
แต่พอมีโควิดระบาดปุ๊บเราก็ต้องแบบทำยังไงดีทุกคนจะทำยังไงทางแฟนคลับเราก็แบบประสานกันว่างั้นเอาของขวัญส่งเป็นพัสดุให้เลยดีกว่าอะไรอย่างนี้มันก็ทำให้เอออย่างน้อยเราก็ได้สิ่งที่แฟนคลับเขาอยากมอบให้เรา
อ่าใช่
ดีกว่าไม่ได้เจออะไรอย่างนี้ครับ
ครับ
อืมอืมแต่ถ้าสมมติว่าหมดโควิดแล้วทำกิจกรรมกับแฟนคลับได้ที่นอกเหนือจากการรวมคนเนี้ยอยากทำอะไรอีกคะ
อื ม
อืมก็อยากจัดงานวันเกิดเนี่ยแหละครับเพราะว่าปีที่ผ่านมาไม่ได้จัดไง
อืม
ก็ปีนี้ก็อยากจัดงานวันเกิดครับแล้วก็จริงๆอยากเจอแฟนคลับทุกๆทุกๆวันสำคัญที่มีเลย
จริง
ถ้ามีโอกาสนะครับ
ของพี่อยากจัดแบบงานมิวมิดอะ
อ่า
เป็นร้านเล็กๆกินน้ำกันแล้วก็เจอกันอะไรอย่างนี้มัน
สายกินของจริง
เฮ้ยเราก็ไม่ได้จะเอากินน้ำอย่างเดียวเราก็อยากเจอเขาอะไรอย่างนี้
<laughs> อันนี้ต่อจากใจอะ อ๋อโอเค
อู้ <laughs> ได้กินได้กินไม่ใช่นั่นแหละครับก็อยากอยากเจอทุกคน
ครับผม
มันอบอุ่นดีงานมันอบอุ่นมาก
อืม
แล้วถ้าเกิดแฟนคลับอยากจะสื่อสารกับเราเนี่ยสามารถคุยกับเราได้ทางไหนบ้าง
ๆอ่า
อืมจริงๆเรามี ไอ จี นะแต่ว่าเรามีอะไรที่ Exclusive กว่านั้นครับ
นอ
คือแบบคุยกันสองต่อสองเลยอะสองแบบสองต่อสองจริงๆ
สองต่อสองหนึ่งต่อหนึ่ง
ก็ คืออะไรไหน
คือแอปพลิเคชัน Hook ครับผม
มันเป็นยังไงไหนเล่าให้ฟังหน่อย
H W O K นะครับ
ใช
สิคะ
่
ก็แอป Hook เนี่ยจะเหมือน เป็นแอปที่ไว้คุยกันตัวต่อตัวเหมือนกันนะครับเหมือนเหมือนเป็นแชท
เรียกได้ว่า หืม
private chat ของเรา
ใช่ คือทุกคนเคยแชทกับใครมันจะเป็นอย่างนั้นเลยครับ
ไม่ใช่ของโอไตด้วยนะ ของโอก็ของโอ ของพี่ไตก็ของพี่ไตแบบว่า exclusive สุดเลย
สุด
นี่คือไม่เคยปล่อยให้เขาไปคุยกับใครเลยเถอะแบบไม่ใช่
ๆนี
ไปคุยกับ่ใครแบบหลายๆคนหรืออะไรอย่างงี้นะ แต่ว่าสำหรับแอป HOOQ นี่คือยอมได้ฮะ เพราะว่ามัน exclusive จริง
ยอมได้ยอมได้ ยอมได้แล้วก็บอกเลยเลยว่าคือเราพวกเราอยากคุยมากเลย
ๆอ่าใช่ครับใช่
ทุกคนสามารถทักเรามาได้ตลอดเรา
ใช่ครับ
ยินดีที่จะตอบอย่างรวดเร็ว
อ่าแล้วเวลาเราแฟนๆส่งข้อความมาหาเราในฮุกเนี่ยค่ะมี moment ไหนๆที่ทำให้เรารู้สึก made my day บ้างหรือเปล่า
เป็นเวลาตอนที่เราเหนื่อยๆครับ แบบว่า เราบางทีอ่ะอย่างวันเนี้ย อย่างวันนี้เราทำงานไปตั้งแต่เช้าเลยใช่ไหมจนถึงเย็นเนี่ย
อืม
เราก็จะเกลือกลับไปแล้วก็ไปอ่านข้อความให้กำลังใจอะไรเงี้ย
ใช
มัน่ก็มันทำให้เราฮึบนะครับ อืม
ใช่คืออย่างของแต่ก็จะเป็นแบบตอนเช้าเช้า คือแต่ก็แอบตื่นสายหน่อยแต่เราเราคือเราจะเห็นข้อความของทุกคนที่พิมพ์แบบ Good morning เรามาทำให้เรารู้สึกแบบ ชื่นใจพวกเขาตื่นเร็วจังอะไรอย่างงี้
อืม ใช่ <laughs> พอตื่น
เออแสดงว่าเราตื่นสายแล้วแต่ชอบชอบคือเขาก็จะตอบ Good morning เราฝันดีเราอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันฮีลจิตใจเรามาก
อืม อ่าใช่ครับ
โอเคสุดท้ายแล้วค่ะเดี๋ยวฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อย
เป็นกำลังใจ ครับผมก็ขอบคุณแฟนๆนะครับ หรือว่าโอโซนที่รักทุกคนเลย ที่ว่ายังอยู่ด้วยกันจนถึงตอนนี้เนาะก็ คิดถึงมากๆครับ ใครยังแบบไม่มาเจอในวันนี้เนาะก็ ก็คิดถึงนะครับ แล้วก็รอเจออยู่
ๆครับถึงแม้ว่าแบบ
รออยู่ตลอด
พวกเราจะหายไปช่วงเวลาที่หายไปเราแบบไม่ได้อยู่นิ่งนะเราไปซุ่ม
อืมใช่
สิ่งแบบสิ่งที่จะมอบให้ทุกคน
ใช
ก็รับรองได้เลยว่าทุกคนจะได้รับชมผลงานของพวกเราได้
่
ตลอดทั้งปีเลยดีกว่า
ใช่ครับ แล้วก็หวังว่าจะชอบแล้วก็จะสามารถทำให้
แน่นอน
มีรอยยิ้มเพิ่มรอยยิ้มในระหว่างวันให้ได้นะครับ ก็ ฝาก ไอ จี ไว้หน่อยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่เพิ่งรู้จักกัน
ได้
สำหรับโอ เลโอพิรพันธ์นะครับ L E O underscore P E E R A P U N ครับ
ครับของไต T T I T N P ครับผมฝาก Twitter ด้วยช่วงนี้ช่วงนี้เริ่มเล่น Twitter แล้วเริ่มเล่นเป็น
อืมอ่า
ฝากด้วยนะครับ T I underscore T N P ครับผม
ครับสำหรับโอก็ L E O underscore P R P นะครับ
สุดยอด
ครับผมสำหรับใครที่กำลังคิดถึงพวกเรานะครับ ก็สามารถไปเจอพี่แทนกับน้องออยได้นะครับ ที่บทเพื่อนบทเพลงรีรันนะครับ
ครับผม
อ่า
ก็ทางช่องเก้าวันอาทิตย์ห้าทุ่มครึ่งครับผม
ใช่ครับ อย่าลืมดูกันนะครับ
อย่าลืมดูนะ
ผมรองว่าฟินจิกหมอนแน่ๆนะครับ
สุดยอดอาทิตย์นี้คือโอ้
แค่พูดก็คิดถึงแล้วเนี่ย
โห มาแล้วกลับไปดูดีกว่า
ครับผม บ๊ายบาย